ไหม้แล้วก็ไหม้อีกไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้อีก
不了再不，再不和不不都不，
มันจะได้ตัดช่วยกันเรื่อยๆจบช่วยกันเรื่อยๆลูกทุกอย่าง
这样才能不断不断的帮助结束，帮助剪断所有。
ก็พร้อมกันเหมือนเดิมอย่ามัวแต่แค่นี้แค่นั้นตรงนั้นตรงนี้อะไรล่ะ
然后还是共同，不要只顾着这里那里，
ก็ทุกอย่างไงลูก
不是你这那
มันจะได้มหา
就所有，
กรุณา
这样才能
มหาดำริ
无量大悲，
มหากรุณา
大悲的心。
นี่แหละไหม้แล้วก็ไหม้อีก
不了就再不，
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้อีก
就再不和不不都不，
ตราบใดที่สังสารวัฏมันยังมีอยู่เนี่ยก็ตรัสรู้ช่วยกันเรื่อยๆจบช่วยกันเรื่อยๆตัดช่วยกันเรื่อยๆ
只要还有轮回就不能不能就不断不断的帮助着断结束，不断的帮助着结束，不断的帮助着剪断。
จบช่วยกันนั่นแหละมันจะได้ไม่ยุ่ง
就是帮助结束，这样才不会烦乱；
ก็ตรัสรู้ช่วยกันตัดช่วยกันนั่นแหละมันจะได้ไม่ยุ่งไม่วุ่นวาย
帮助着剪断，帮助着断结束，这样才不会烦，
จบช่วยกันนั่นแหละมันจะได้ไม่วุ่นวาย
才不会烦乱。就是帮助结束，这样才不会烦乱。
ที่มันวุ่นวายก็เพราะมันไม่ได้จบช่วยกัน
烦乱是因为没有帮助着
มันช่วยกันยุ่งมันช่วยกันวุ่นวาย
就是帮助着忙乱、烦乱、复杂。
ไหม้แล้วก็ไหม้อีก
不了就再不，
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้อีก
就再不和不不都不，
แล้วก็พร้อมกันทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกัน
然后跟所有一切共同，一起共同。
ถ้ามันไม่ตรัสรู้ช่วยกันแล้วมันจะยังไง
如果没有帮助断结束的话呢？
ไม่จบช่วยกันแล้วมันจะอย่างไร
如果不帮助结束，那会如何？
ก็แบบเวรแบบกรรมตลอด
就那种一直都是在冤孽障中。
มันยิ่งกว่าใจกว้างใจแคบไปอีกลูกมันเลยกว้างเลย
Vượt ngoài trái tim rộng trái tim hẹp, vượt ngoài trái tim hẹp trái tim rộng, mọi thứ đi,
แคบไปอีก ทุก อย่างดี แบบไม่มีขอบเขตไปเลยลูก
không có giới hạn luôn con.
เลยตัวเลยไป อีก
Vượt ngoài cái vượt ngoài chứ.
ไม่เอาตัวไม่เอาเองไปอีก
Không lấy chính cái không lấy tiếp.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปอี
Không lấy cả lấy cả không lấy tiếp.
ก มันจะได้ไม่มีขอบเขตล้างไปไล่ร่องรอยล้างไป
Như thế thì không có giới hạn, rửa đi. Vắng dấu vết rửa đi.
เรียกว่า ว่างล้างไป
Không có giới hạn rửa đi. Trống không rửa đi.
อย่าแค่ดิแค่ก็นั่งแค่ นอนแค่
Đừng giới hạn, nếu mà giới hạn thì cứ nằm giới hạn, ngồi giới hạn.
เนี่ยเอามาพึก เอามาพาดทางจิตนะ ประทานโลกประทาน
Bệnh ảo tưởng dính mắc, giới hạn, giới hạn.
แค่ แค่สภาวะแค่ลักษณะแค่
Giới hạn trạng thái, giới hạn đặc tính,
อาการแค่จิต
giới hạn tâm,
แค่รูปแค่นามเหมือน กับโลกอุปทาน
giới hạn sắc, giới hạn danh. Nó là bệnh ảo tưởng dính mắc,
เขาจะแค่นะลูก
nó vẫn còn giới hạn này.
ก็เลยสิ
Hãy vượt ngoài đi.
เลย ไม่ไม่ไปสิ
Vượt ngoài không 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 đi.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เนี่ยมัน ทิ้งทั้งไม่
Không cả không cả không không ấy, nó bỏ cả không cả không không.
ทิ้งทั้งไม่ไม่ นั่นแหละ มันเลยทิ้งเลยไม่ทิ้งไป สิ
Hãy vượt ngoài cả bỏ cả không bỏ luôn đi.
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง ลูก
Bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ thôi.
ให้มันเลยไม่ไม่ไม่ไปสิ
Hãy vượt ngoài không hay không không đi.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
ไม่เอาให้มันเลยเอาเลยไม่เอาไปอีก ไม่เอามันทั้งเอา
Không lấy thì hãy vượt ngoài cả lấy cả không lấy tiếp.
ทั้งไม่เอา
Không lấy cả lấy cả không lấy.
มันจะได้ไม่มีขอบเขตล้าง ไป
Như thế thì không có giới hạn rửa đi.
หรือเรียกว่าว่างล้างนั่นเอง
Chính gọi là trống không rửa.
เอายาให้หน่อยดิ มันลอยไหม้ไม่ไหม้ไปอีก
Hãy vượt ngoài không hay không không tiếp.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Không cả không cả không không.
จะได้ว่างล้างไป ไม่มีขอบเขต
Như thế thì trống không rửa đi, không có giới hạn rửa đi, vắng dấu vết rửa đi, tốt vào.
ล้างไปไล่ ร่องรอยล้างกัน ไป นี่ นิพพานล้างสังสารวัฏนี่
Niết bàn rửa luân hồi tốt vào.
แต่แค่นี้แค่นั้นมันน่ารำคาญต้องแค่นั่นแหละ
Vẫn còn mải mê giới hạn này, giới hạn nọ thì cứ phiền toái.
เหมือนกับมันล็อกจิตมันล็อก ตัวมันเอง
Nó giống như là vẫn còn khóa tâm,
อุปทานไป ล็อกจิตอุปทานล็อก
khóa bản thân.
สภาวะอยู่
Ảo tưởng dính mắc nó vẫn còn khóa lại.
อุปทานไปล็อก
Ảo tưởng dính mắc nó đi khóa.
อยู่อย่างนั้นแหละ มันลอยไหม้ไม่ ไหม้เรื่อยๆ
Hãy để vượt ngoài không hay không không.
ลูกไหม้มัน ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Không cả không cả không không.
นะมันจะได้คลายทิ้งคลายด้วยดอกบัว บานทิ้งบาน
Như thế thì giải tỏa bỏ giải tỏa gọi là bông hoa sen nở bỏ nở.
บานหลุดจากบาน เองบานพ้นจากความบานเอง
Nở giải thoát từ chính sự nở.
ไหม้ก็หลุดจากตัวไหม้เองนั่น แหละไหม้ก็
Không thì giải thoát từ chính cái không.
พ้นจากไหม้เองนั่นแหละ ลูกเรียกว่าไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Không thì giải thoát từ chính cái không. Không cả không cả không không.
ให้มันเลยทิ้งไม่ทิ้งไปอีก
Hãy để vượt ngoài, bỏ không bỏ tiếp.
ทิ้งมาทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งแหละ
Bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ.
นั่นแหละดอกบัวบานทิ้งบาน สิบานหลุด
Thế, bông hoa sen nở bỏ nở.
จากบานเองบานพ้นจาก ความบานเองนั่น
Nở giải thoát từ chính nở, nở giải thoát từ chính sự nở.
แหละลูก ทิ้งก็พ้นจากตัวทิ้งเองนั่นแหละทิ้งตัวทิ้งเอง
Bỏ thì giải thoát từ chính cái bỏ, bỏ chính cái bỏ.
ทิ้งมา ทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งดิ
Bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ đi, mọi thứ.
ทุกอย่าง ลูก ไม่เอาก็หลุดพ้นจากตัวไม่ เอาเอง
Không lấy thì giải thoát từ chính cái không lấy thôi.
นั่นแหละลูก ไม่เอาก็พ้นจากตัวไม่เอา เองนั่นแหละ
Không lấy thì giải thoát từ chính cái không lấy.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy cả lấy cả không lấy.
ไหม้แล้วก็ไหม้อีก
Không rồi không tiếp.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้อีก
Không cả không cả không không tiếp.
จะได้มันจะได้จบช่วยกัน เรื่อยๆตรัสรู้
Như thế thì kết thúc giúp nhau liên tục, giác ngộ giúp nhau liên tục, cắt giúp nhau liên tục.
ช่วยกันเรื่อยๆตัดช่วยกันเรื่อยๆถ้ามันไม่ตรัสรู้ ช่วยกันไม่
Nếu mà không giác ngộ giúp nhau,
ตัดช่วยกันแล้วมันจะ กลายเป็นยุ่ง
không kết thúc giúp nhau thì nó sẽ trở thành
ช่วยกัน ช่วยกันยุ่งยุ่ง
rắc rối cùng nhau, giúp nhau rắc rối, giúp rắc rối cùng nhau.
ช่วยกัน ตรัสรู้ช่วยกันสิ
Hãy giác ngộ giúp nhau đi,
ตัดช่วยกันจบ ช่วยกัน
cắt giúp nhau, kết thúc giúp nhau,
ยุติ ช่วยกัน
dừng giúp nhau.
อย่าเยอะ
Đừng nhiều,
จิตนะอย่าไปเยอะ นิดมันก็ไม่ใช่ตรงนิด
đừng đi nhiều.
หน่อยก็ไม่ใช่ตรงหน่อยนั่น
Một tí cũng không ở chỗ một tí, một tẹo cũng không ở chỗ một tẹo.
แหละ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่แม้กระทั่งตรงตัว ไม่ใช่เองนั่น
Không phải thì không phải, ngay cả chính cái không phải.
แหละ ดังนั้นก็จึงให้ไหม้ไง
Vì thế mới cho không.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ นั่นแหละจบมันทั้งตัวจบจบมัน
Không cả không cả không không.
ทั้งตัวไม่
Gọi là kết thúc cả cái kết thúc, kết thúc cả cái không kết thúc.
จบ ตัดมัน ทั้งตัวตัดตัดมันทั้งตัว ไม่ตัด
Cắt cả cái cắt, cắt cả cái không cắt.
ถ้าไม่ไหม้มันก็ไม่ตัด
Nếu không không thì không cắt.
นิสัยมันเยอะอุปทานเกาะเกี่ยวเหนี่ยวรั้ง
Cái thói quen nó nhiều.
สภาวะ
Nó cứ dẫn đi bám víu, níu kéo trạng thái.
จิตสภาวะ ธรรม
Nó là nghiệp.
ตัดมันทั้งตัดทั้งตัวไม่ตัดนั่น แหละลูกก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้นั่นแหละ
Cắt cả cái cắt, cắt cả cái không cắt. Không cả không cả không không.
นั่นแหละแล้วมันจะไม่เป็นสังสารวัฏไปซะ เอง
Như thế thì sẽ tự không là luân hồi bởi chính mình.
ไม่วน เวียนไปซะเอง
Tự không luẩn quẩn bởi chính mình.
ทำไมจึงให้ไหม้แล้วไหม้อีกแล้ว
Tại sao lại cho đã không rồi không tiếp?
ก็สังสารวัฏ มันมีอยู่ เยอะมีอยู่ตลอดรู้ก็ตัด
Bởi vì luân hồi nó vẫn còn có nhiều, nó có mọi thời.
ช่วยตลอดสิ
Thì hãy mọi thời đi.
มหากรุณาแห่งการจบ ช่วยตลอดตัดช่วยกัน
Đại từ bi của sự kết thúc giúp mọi thời,
ตลอดสิ
kết thúc giúp mọi thời.
นี่มันไม่ใช่เพื่อตัวเอง นี่
Ở đây nó không phải nhằm để cho bản thân.
พร้อมกันไปจบช่วย พร้อมกันไป
Đồng thời cùng nhau, kết thúc giúp đồng thời cùng nhau.
เนี่ยมันก็เลยต้องอุปโลกมหากรุณา มหากรุณาอุปโลก
Vì thế mới cần phải giả hợp đại từ bi.
ไง ไม่แล้วก็ไม่อี
Đại từ bi giả hợp, không rồi không tiếc.
ก ไม่มัน ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อีก
Không cả không cả không không tiếc,
พร้อมกันไปทุกอย่าง
đồng thời mọi thứ.
กำลังแห่งการตรัส รู้ช่วยมันจะได้
Sức mạnh của sự giác ngộ giúp
เสถียรกันไป
cân bằng cùng nhau,
สมังคีกันไปเสถียรกันไปกับสรรพสิ่ง กับทุกสิ่งทุกอย่าง
hòa đồng cùng nhau với mọi thứ.
ถ้าไม่จบช่วยกัน ลำบากแน่
Nếu không kết thúc giúp nhau thì khó khăn là chắc chắn.
มึง เถียงกันไปเถียงกันมา ทะเลาะกันไปทะเลาะ
Cãi với nhau qua, cãi nhau lại.
กันมาทะเลาะกับตัวเองทะเลาะคน อื่นเถียงกับตัว
Cãi với bản thân, cãi với người khác.
เองเถียงคนอื่น ไม่เอาก็หลุดพ้นจากตัวไม่ เอาเองนั่น
Không lấy thì giải thoát từ chính cái không lấy.
แหละลูกไม่เอา มันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy, cả lấy, cả không lấy.
ไม่ก็ตัดตัวไม่เองนั่นแหละ
Không thì cắt chính cái không.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
ไม่ก็ตัดในตัวไม่เองนั่น แหละตัดกันใน
Không thì cắt trong chính cái không, cắt trong chính không.
ไม่เองนั่นแหละลูก ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
อยู่ตรงไหนก็ตรัสรู้ ช่วยอยู่ตรงไหนก็จบ
Ở chỗ nào thì cũng giác ngộ giúp, ở chỗ nào thì cũng kết thúc giúp.
ช่วยไปตรง ไหนก็ จบ ช่วยไปจบ
Đi đến chỗ nào thì cũng kết thúc giúp.
ช่วย ไปตรัสรู้ช่วย
Đi giác ngộ giúp.
ไม่ใช่ไปแล้วไปเป็นตัวยุ่งช่วยกันไม่ใช่
Chứ không phải là đi rồi trở thành cái rắc rối giúp nhau.
ไปแล้วก็ไป เพิ่มตัวยุ่งช่วยกันไม่ใช่
Đi rồi trở thành cái
ไม่ใช่อยู่แล้วก็เพิ่มตัวยุ่ง ช่วยกันในการอยู่ไม่ใช่
hỗn loạn giúp nhau. Đi rồi
อยู่ตรงไหน
thì lại gia tăng cái rắc rối giúp nhau.
ก็จบตัวอยู่ช่วยกันจบตัวคอย อยู่ช่วยกัน
Đi đâu thì cũng kết thúc cái cố ở giúp nhau, kết thúc cái cố ở giúp nhau.
ไปไหนก็จบตัวคอยไปช่วย กัน
Đi đâu thì cũng kết thúc cái cố đi giúp nhau.
จบไปตัวคอยไปนั่นแหละ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไป
Đi đồng thời cùng đi.
ด้วยกันเลยนั่นแหละ
Không cả không cả không không cùng nhau.
ตัวไหนจะได้ตรัสรู้ ช่วยกันได้เรื่อยๆ
Ở chỗ nào thì cũng giác ngộ giúp ở chỗ đó.
ตรัสรู้ช่วยกันได้ตลอด ทุกอย่างนี่ไม่ถือนี่
Thấy
ตัวเหี่ยวนี่
mọi thứ.
Everything นี่
Mọi thứ.
ไปไรก็ทำไปอย่างนั้นแหละนะ ทำไปอย่างนั้นงั้นนะลูก ทำไปแบบไม่อะไรกับอะไรไปด้วยหลุดพ้นไปด้วยอย่างนี้แต่ก็ทำจำไว้นะ ทำไปแบบไม่อะไรกับอะไรเนี่ยแต่ก็ทำ เข้าใจนะ แต่ก็ทำ <laughs> โอเคมันจะได้พึ่งตัวเองได้ เดี๋ยวไม่อะไรกับอะไรแล้วไม่ทำหาเลยนี่ เรียกว่าเป็นคนที่เป็นภาระสังสารวัฏเลย <laughs> โอเคนะลูกนะ ทำไปแบบไม่อะไรกับอะไรนี่แหละแต่ก็ทำ <laughs> อย่างนี้มันจะอยู่ด้วยกันได้กับสังสารวัฏไงลูกนะ
น้อมกราบอโหสิหลวงพ่อ ทุกภพทุกชาติที่ได้ ผิดพลาดมา
ทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โอเคแล้วโอเค